สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ทิดยาวบ่าวอีสาน วันนี้อยู่ จังหวัด ฉะเชิงเทรา มางานศพน้านะครับน้าเสียชีวิตเนาะก็เลย เดินทางมาจากจังหวัดอุดรนะครับมื้อนี้ มา ว่าสิมารับศพเพิ่นเมื่อทำพิธีอยู่ทางบ้านมาละแต่ว่าทางญาติพี่น้องทางลูกทางเมีย เพิ่นก็ว่าอ่าเผาอยู่พี่ละว่าซั่นเอาแต่กระดูกเมื่อ ทำพิธีอยู่บ้านเฮ็ดบุญอยู่บ้านนะครับก็เลย หลังจากเผาแล้วแล้วนะครับก็สิเอากระดูกอีกส่วนหนึ่งมาทำพิธีลอยอังคารว่าซั่น ก็ให้ เจ้าของพื้นที่นะครับผู้เพิ่นลึงเพิ่นแก่นล่ะเพิ่นพามา มาวัดอัน วัดผานิตารามพี่น้อง <laughs> นะครับ มาติดต่อทางครูบาอาจารย์เพิ่นนะครับว่าเป็นลูกเป็นหลานทั้งผู้เพิ่นลึงเพิ่นแก่นนั่นล่ะ ให้เพิ่นพามาทำพิธีนะครับอ่ามองลอยอยู่พูนพี่น้องเพิ่นสิพาลงมองพุ่นล่ะมองโปะโปะเรือมองท่าเรือนะครับผม อันนี้เป็นแม่น้ำบางปะกงนะครับ เป็นท่า ท่าวัดเพิ่นที่กับแม่น้ำบางปะกงก็สิได้เฮ็ด พิธีลอยอังคารครับไปเบิ่งกันครับผม ครับมองท่าลอยอยู่พูนนะครับญาติพี่น้องเพิ่นก็เตรียมท่าอยู่นะครับ ไปเบิ่งกันครับผม ครับก็เป็นพิธีแบบ ง่ายๆเนาะได้มนต์พระอาจารย์เพิ่น นะครับพระอาจารย์เพิ่นเป็นลูกหลานของอันผู้พามานี่แหละว่าซั่นเพิ่นว่า พามาเฮ็ดนะครับ ก็เอาแบบง่ายๆครับ มาฮอดแล้วก็เพิ่นก็ทำพิธี เว้า พิธีอิหยังก็ลอยอังคารลงแม่น้ำคงคาขอขมาแม่น้ำคงคาให้ นะครับแล้วก็ นำกระดูก ว่านลงไปในแม่น้ำแล้วก็ปล่อยให้ให้ญาติโยมนะครับ เอา เท่าเท่าผงกระดูก <laughs> นะครับของผู้ผู้ตาย นะครับเอาไปเทลง ในแม่น้ำนะครับ บางมองเพิ่นก็สิ เซาเรือ ลงไปลอยกลางๆนะครับอันนี้มัน งบบ่หลายทุนบ่หลายนะครับญาติพี่น้องเพิ่นก็เลยพาเฮ็ดเอาแบบง่ายๆว่าซั่นพระอาจารย์เพิ่นว่า นะครับ ทำพิธีขอขมาแม่น้ำคงคาแล้วก็ เพิ่นเปิดทางให้แล้วก็ทั้งลูกหลาน ญาติพี่น้องก็เอาเท่ากระดูกลงในแม่น้ำ โปรยด้วยดอกดาวเรือง ดอกไม้ นะครับก็เป็นการเซตพิธีโอ้ง่ายอีหลีง่ายง่ายคักง่ายเนี่ยพี่น้อง เอาแบบง่ายอีหลี <laughs> ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ เสร็จพิธีแล้ว ก็สิได้กลับซั่นตัวเนาะพี่น้องนะ
เอาเสร็จเขาก็สวดหลงข้ามมาแล้วไง
ครับผม
เออมันไม่ได้อันนี้เพียงว่าเราเรามาร่วมส่งครั้งสุดท้ายเฉย
ไปดีๆ
ครับ
ไปสบาย
เอา
ปู่พ่อผมก็ทำอย่างเงี้ยลอยอย่างเงี้ยไม่ต้องมีพิธีเยอะหรอก
ถึงให้หลวงพี่มา
ถึงเวลาก็ถ้าเราจะทำก็ห้าสิบวันร้อยวันก็แล้วแต่เรา
ครับ ไป เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวละ
อ่า เอาละเอา
ไป ให้ถือถือขึ้นไปรถละตัวละถือน่ะ ครับพิธีก็เสร็จสิ้น นะมาลอย เพิ่นเอิ้นหยังก่อนล่ะพี่น้อง มาลอยอังคาร เอากระดูกหน้า มาลอยอังคารนะครับ อยู่ที่ วัดผาติการามนะครับเป็น วัดที่อยู่อำเภอบัน มันโพนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับอันแม่น้ำที่เห็นอยู่นี่นะครับเป็น แม่น้ำ วัด เอ่อแม่น้ำบางปะกง เป็นแม่น้ำบางปะกง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับ ครับ ฝากพิธีลอยอังคารของหน้าให้พี่น้องได้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ